ซึ่งจังหวัดหนองคายค่ะ โดยชมรมแม่บ้านมหาดไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมการสร้างสุขอนามัยให้แก่เด็กและแม่ เติบโตอย่างถูกต้องตามเกณฑ์มาตรฐาน สุขลักษณะ โดยได้เยี่ยมเด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลโพชัย อีกทั้งยังได้เยี่ยมชมการบริหารจัดการขยะภายในบ้านอีกด้วยค่ะ พาไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ โดยชมรมแม่บ้านมหาดไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมการสร้างสุขอนามัยให้แก่เด็กและแม่ เติบโตอย่างถูกต้องตามเกณฑ์มาตรฐานสุขลักษณะ โดยนายราชันสุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางนงลักษณ์สุนหัว ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนส่วนราชการ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็ได้เยี่ยมน้องๆเด็กๆนะคะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลโพชัย บ้านนาด หมู่ที่ 1 ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย โดยมีนายทองปน วรคัน นายกเทศมนตรีตำบลโพชัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน เจ้าหน้าที่ ครู ผู้ดูแลเด็ก ผู้ช่วยผู้ดูแลเด็ก และแม่บ้านของศูนย์นะคะ ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปข้อมูล
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ค่ะเขามีการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก เขามีห้องเรียนสำหรับการจัดการเรียนการสอน 2 ห้องนะคะ มีห้องนุ่มนิ่ม 1 ห้องค่ะ ห้องสื่อการเรียนการสอน 1 ห้อง สนามเด็กเล่น 1 สนาม ห้องครัว 1 ห้อง ห้องสำหรับแปรงฟัน 1 ห้อง และห้องน้ำ 1 ห้องค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางคณะยังได้มีการเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ ได้ไปเยี่ยมครัวเรือนต้นแบบที่มีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบที่เป็นต้นแบบให้กับบ้านอื่นๆอีกด้วยค่ะ